วันนี้เวลา 16:39 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามเด่นสง่าที่สุดในประเทศไทยปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดศิลปะสุโขทัยเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ แล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระสุพรรณกัลยาแล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านโมตัสสะจบสามหน แล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและประติมากรรมที่งดงามยิ่งถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัยและเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิมเนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยความว่า พ่อขุนศรีนาวนำถม ทรงสร้างพระทันตธาตุสุคนธเจดีย์ ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่าราวพุทธศักราช 1900 โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัยรัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาได้ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางมีพระวิหารสี่ทิศมีพระระเบียงสองชั้นและทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้น3องค์เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาในปี 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารและในปี 2479 กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ปัจจุบันพระเทพรัตนมุนีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา 226 รูป ก่อนเสด็จกลับทรงโบกพระหัตถ์ทักทายราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางเสด็จผ่านซึ่งราษฎรต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องและต่างปลื้มปิติที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จมาทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งนับเป็นครั้งที่สองที่เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก